ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงนะครับแบบที่ไม่ต้องลงทุนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะมีเงินเข้าบัญชีธนาคารแบบฟรีๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแอปที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นแอปไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวผม โอเคนะครับผมสำหรับแอปที่จะใช้ในการหาเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับสำหรับแอปนี้นะครับมีชื่อว่า Thai Daily นะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยผมได้ทำการสอนวิธีการสมัครไปแล้วนะครับในคลิปแรกนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็กดลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ไปสมัครกันได้นะครับวิธีการสมัครก็ดูที่คลิปแรกนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการทำงานและก็จะได้รับเงินแบบไหนนะครับในส่วนของแอป Thai Daily นะครับโอเคนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมเล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะครับผมในส่วนของ iOS เนี่ยไม่มีให้ใช้งานนะครับผมใครที่ใช้มือถือ Android เนี่ยสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยนะครับ โอเคนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับเมนูทั้งหมดเนี่ยมันเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับแอปนี้ทำงานเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับผมอ่านข่าวนะครับ ข่าวแต่ละข่าวเนี่ยก็จะเป็นข่าวทั่วไปเลยเป็นการเมืองหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเต็มไปหมดนะครับผมมีรวมถึงการดูคลิปวิดีโอด้วยนะครับโอเคเรามาดูในส่วนอันแรกเลยนะครับเป็นการดูข่าวนะครับในส่วนของหน้าแรกนะ กดเข้ามานะครับ การดูข่าวเนี่ยก็ให้เราเลื่อนข่าวอ่านข่าวปกติเลยนะครับ ให้เราสังเกตที่ด้านล่างขวามือนะครับผมตรงนี้ นะครับผมจะมีเหรียญสีม่วงอยู่นะครับเป็นการรับคะแนนนะครับ ให้เราเลื่อนไปให้มันเต็มหลอดนะครับผม เลื่อนให้มันเต็มหลอดนะครับถ้ามันเต็มหลอดแล้วเนี่ยเราถึงจะได้รับคะแนนนะครับก็เหมือนเป็นการดูข่าวปกตินะครับทั่วไปนะครับ โอเคนะครับเมื่อมันเต็มหลอดแล้วนะครับมันก็จะขึ้นคำว่ารับแบบนี้นะครับผมก็ให้เรากดคำว่ารับไปเลยนะครับ คะแนนแต่ละข่าวเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมันจะไม่เท่าเดิมนะครับมันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมนะก็ได้82คะแนนนะครับกดกากบาทปิดไปแล้วก็ให้เรากดย้อนกลับนะครับผมให้เราเลือกข่าวใหม่เลยนะครับถ้าเราอ่านซ้ำข่าวเดิมเนี่ยคะแนนมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวผมอ่านให้ดูนะครับ เราจะอ่านก็ได้นะครับถ้าเราอยากอ่านเราก็อ่านได้นะครับเพื่อรับรู้ข่าว ในประเทศของเรานะครับหรือว่าข่าวต่างประเทศก็มีนะครับ ไม่นานนะใช้เวลาไม่นานนะครับผมไม่ทราบว่าในแต่ละวันเนี่ยมันจำกัดกี่ครั้งในการดูข่าวนะเพื่อนๆลองไปดูกันเองนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้กำหนดบอกนะครับผมว่าต้อง กี่ครั้งต่อวันนะครับกดรับไปนะครับครั้งนี้ได้37คะแนนนะครับก็กากบาทผิดไปนะครับย้อนกลับมานะครับมาดูที่วิดีโอนะครับ วิดีโอเนี่ยเราก็สามารถรับคะแนนได้เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนะครับก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่เราดูวิดีโอให้มันจบนะครับเนี่ย ให้ขีดสีม่วงเนี่ยมันเต็มหลอดเหมือนกับการดูข่าวนะครับผม วิดีโอเนี่ยก็เป็นข่าวทั่วไปเหมือนกันนะครับเป็นวิดีโอทั่วไปนะครับเราสามารถเข้ามาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูให้จบนะครับผมให้มันได้รับคะแนนนะ โอเคนะครับกดรับไปนะครับก็ได้รับมาที่29คะแนนนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของเมนูงานนะครับ เมนูงานเนี่ยก็จะแสดงในส่วนของคะแนนของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นคะแนนของเรานะครับที่เอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้าธนาคารนะครับมีรหัสโค้ดของเราด้วยนะครับผมตรงนี้เป็นรหัสโค้ดเอาไว้ใช้ในการแนะนำนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กรอกก็สามารถไปกรอกได้นะครับผมตามคลิปแรกที่ผมได้สอนไปนะครับ เรามาดูในส่วนของการเช็คอินนะครับตรงนี้จะเป็นคะแนนในการเช็คอินแต่ละวันนะครับเราสามารถเช็คอินได้เลยนะครับในแต่ละวันนะ เรามาดูภารกิจรายวันนะครับ อ่านหนึ่งบทความนะครับผมเพื่อรับรางวัลนะครับก็คือรับคะแนนนั่นเองครับกดรับไปนะครับ73เหรียญนะครับผมเป็นการดูข่าวนะ ต่อมานะครับผมเป็นภารกิจในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับเราจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญก็ได้นะครับเอาที่เราสะดวกในการใช้งานแอปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการแนะนำแล้วกันนะ กดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่กดตรงนี้นะครับผมการแนะนำเพื่อนนะกดเข้าไป ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเมนูต่างๆนะครับสำหรับการชวนเพื่อนนะครับ ชวนเพื่อนเพื่อหาเงินตอนนี้นะครับก็กดไปเลยนะครับกดชวนเพื่อนไปเลยนะเราสามารถแชร์ไปช่องทางต่างๆได้จะเป็น Line Facebook Messenger หรือว่าจะคัดลอกเป็นลิงก์ก็ได้นะครับ เรามาดูในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับผมว่าเราจะได้รับอย่างไรนะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับตรงนี้ นะครับผมนี่เลยนะครับเป็นรายได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูที่เมนูการถอนเงินนะครับตรงคำว่าฉันนะฮะกดไปที่ฉันก็ได้แล้วก็กดคำว่าแลกรางวัลนะครับกดเข้าไป การถอนเงินมี2ช่องทางนะครับก็คือมี PayPal นะครับแล้วก็ พร้อมเพย์นะครับพร้อมเพย์เนี่ยจะเป็นในส่วนของธนาคารนะครับขั้นต่ำ10 บาทนะครับตอนนี้ยัง10 บาทอยู่นะครับก็ให้เรารีบแลกนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขแน่นอนนะครับในส่วนของการแลกเงินของพร้อมเพย์นะครับตอนนี้นะครับมันยังเป็น10 บาทอยู่นะครับสูงสุดอยู่ที่200นะครับ คะแนนที่ใช้แลกพร้อมเพย์นะครับอยู่ที่ 10,000 คะแนนนะครับขั้นต่ำนะ10 บาทนะครับ สูงสุดอยู่ที่200นะครับก็คือ 200,000 เหรียญนะครับผม 200,000 คะแนนนั่นเองนะครับในส่วนของการแลกพร้อมเพย์นะครับวิธีการแลกนะครับผมก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ ที่เราใช้ผูกในส่วนของพร้อมเพย์ไว้นะครับกรอกลงไปนะครับ แล้วก็ผู้รับเงินนะครับผมก็กรอกลงไปนะครับเป็นชื่ออะไรแล้วก็ใส่ชื่อลงไปนะครับ ในส่วนของคำแนะนำนะครับที่เป็นตัวหนังสือสีแดงเนี่ยเราจะต้องอ่านด้วยนะครับอ่านให้เข้าใจนะ เรามาดูที่ PayPal นะครับขั้นต่ำอยู่ที่6ดอลลาร์นะครับก็ประมาณ200บาทนะครับคะแนนที่ใช้ก็คือ 200,000 เหรียญนะครับ ถอนสูงสุดอยู่ที่65ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 2,000 บาทไทยนะครับคะแนนที่ใช้ก็คือ2ล้านคะแนนนะครับเยอะมากนะครับวิธีการแรกก็กรอกอีเมล PayPal ลงไปนะครับแล้วก็ชื่อผู้ใช้ในส่วนของบัญชี PayPal นะครับแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถอนให้ในคลิปหน้านะครับผม โอเคนะครับผมมีตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่เขาได้ทำการถอนในส่วนของ พร้อมเพย์นะครับในส่วนของกลุ่มนะครับมาให้ดูของเพื่อนๆนะครับที่เขาได้ถอนในส่วนของพร้อมเพย์นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ โอเคนะครับผมนี่ก็อยู่ในส่วนของกลุ่มเงินฟรีแอปของพี่โดม213นะครับก็เป็นสมาชิกในกลุ่มนะครับตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของโพสต์ด้วยนะครับเข้าแล้วล่าสุดนะครับครั้งแรกนะครับกับแอปไทยเดลี่นะครับถอนตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับเงินเข้าวันที่ 16 ก็คือวันนี้นะครับได้ทำการถอนไปพร้อมเพย์นะครับจำนวน 10 บาทนะครับนี่เลย เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ พร้อมเพย์10 บาทนะครับตามนี้นะครับผมเงินเข้าบัญชีนะครับ10 บาทนะครับก็เข้าจริงนะครับในส่วนของแอปไทยเดลี่นะครับตามแฮชแท็กตรงนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็รีบไปใช้งานนะครับผมก่อนที่คุณจะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะครับในการหารายได้เสริมฟรีนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับถ้าใครชอบแบบนี้ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมจะทำคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆเลยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ